สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อนี้ส พาโชคก็มาที่วัด นิทัศนาลัยครับ มาหาปู่ หาหนึ่งศูนย์ครับ มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับ บางที่ปู่เพิ่นก็มีตัวดี ไปฝากสุกเทือละครับ มี มีตัวเลขไปให้ เอฟ ซี พ่อได้ เป็นแนวทางครับ ในการลงทุนซื้อหวยรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี่แหละครับ ตามแอดมาครับท่านผู้ชมครับ
นี่มันก็คือเขามาแล้วละ คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เลขสามตัวได้ตัวใดปูเลขสามตัว
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
กับหกห้า
หกห้านี่เป็นเลขล่างเนาะปูเนาะ
อืมหกหกห้าหกสี่เลขสวยดิปู่
เป็นเลขล่าง หกห้าคืออายุ
ครับผมครับ
อายุปูบ่ครับ
บ่ ว่าอยากว่าออกนี่หรอก
อืม
<laughs> จักตัวอายุไป
โอ้ครับครับรับทราบ
เออครับครับครับโอ้เข้าใจแล้วปู
เข้าใจแล้วอืม
พระอันนี้ตัวกัน
มาบัดนี้ปู่ฝันว่าจังไดค่อยได้เลขได้เบอร์ตัวนี้เอาลอง
อืม
ฝันเห็น
เว้าสู่
คนตาย ได้กอดกับคนตายนะ
อืม
คนตายมันเป็นไม่ยิ่งบัด
อืม
เอาเป็นพระบัด
อืม บาดนี้ปู่เลย ตีว่า แปลว่าเป็น
นะมันก็มี คือมันก็มีสี่ศูนย์กับ เจ็ดศูนย์เท่านั้นคนตายนะ
โอ้ คันบ่สี่ศูนย์ก็มันเจ็ดศูนย์แต่ว่าอันนี้สี่ศูนย์ออกไปแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
อันนี้ออกศูนย์สี่มัน
ศูนย์สี่ก็ออกไปแล้วเด้
ศูนย์สี่ออกไปแล้ว
ออกไปหมดแล้วสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
บ่
ก็เหลือเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
จังไดศูนย์ก็ยังมาอยู่เนาะปู่เนาะ
มาตัว
อืม
บ่มา แต่ตามเบิ่งเรียกกันเขาก็คือสี่สี่ศูนย์ศูนย์นี่ล่ะ
โอ้เลขอันเขาก็ได้
อืม
เรียกว่านี่ก็มาตัวเก่าคือเขา
อืมคันมีศูนย์ซ้ำถึกแล้วปู่ เลขนะ
แม่นบ่
ที่ เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
โอ้เจ็ดเจ็ดศูนย์โอ
อืม้
ยังสิมาศูนย์ศูนย์เสืออยู่ติ
อันศูนย์ศูนย์คือเรียกว่าอันซื้อดอก
โอ้
เรียกกัน
โอ้ศูนย์ศูนย์เลขเขาอั้นติ
อืม
ศูนย์ศูนย์เลขอันวันนี้ศูนย์ศูนย์เป็นเลขอันที่บ่
สี่สี่ศูนย์ศูนย์
อืม
เรียกกัน
เออมันที่มาที่ไปมันเป็นจั่งใดปู่ยัง
มันก็ขึ้นมาอยู่นี่แหละเขามันมันเขียนบอกเรียกกันเรียกกัน
อืม
โอ้
มาบ้าน้ำเด็ก
<laughs> โอ้สี่สี่ศูนย์ศูนย์เป็นเลขอันติ
อืมเบิ่งมันบ่อั้นดอกแต่มั่นใจอยู่ว่านี่
อาอาจสิอ่านทางอื่นบ้านเฮาบ่อ่านดอก
อืมที่อั้นทางอื่น
อืม แต่มั่นใจอยู่ติปู่วันนี้ติ
อั้น อืมมั่นใจ
อืมพอเลขซุมอื่นเพิ่นบ่มาเนาะบาดนี้มันก็สิมาเลขปู่ตัวบาดนี้เนาะ
อืมเอาดอนเพิ่นตาบ่มาบ่มึงหั่นน่ะ
ตอนปู่ตาก็บ่มาที่ปู่หนึ่งหั่น
บ่
ครับ
เลขดอนปู่บ่มาอืม
เออ บ่มาเฮาก็สิมาทันตัวบัดนี้
มาบาดนี้ก็สิมาหาปู่ห้าหนึ่งศูนย์หั่นตัวบาดนี้
ต้นแล้ว อืม
อันนี้บ่แม่นตัวบ่บอกเลขเด้ครับอันนี้เป็นฉายาที่ให้ปู่
อืมมาลืมแค่งวดเดียวเท่านั้น
อืม ครับ
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์นี่เป็นฉายาเพิ่นซื่อเด้อครับท่านผู้ชมครับแต่เลขของปู่มันเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
ออกศูนย์ห้าหนึ่งเสยเลยนะบัด เรียกว่านี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สามตัวบน
อันนี้ได้เหยียบไว้หรือกำหางไว้บ่
ล่างก็ซื้อหกสี่บ่ปู่
บ่บ่ได้เหยียบหรอก
บ่ได้เหยียบไว้ติ
บ่เหยียบแล้ว ชอบเหยียบแล้ว
อ่าล่างนี่เป็นหกสี่เนาะปู่เนาะ
หกห้าบ่แม่น
หกห้า
หกห้า
โอ้หกห้าบ่
<laughs> ไปลดลดให้ปู่อีกแล้ว
หกห้าว่าไหมอ่า
ก็ เออก็ หกห้า
ปู่บอกว่าคันล่างนี่สิเป็นหกห้าห้าหกพ่อแม่พี่น้องด้านบนบนสามตัวบนนี่สิเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
นะครับ
สองตัวก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดง่ายๆเนาะ
ครับผม
เอกนี่อย่างนี้อันนี้ก็บอกหลายตัวกันกันไว้หลายตัว
เป็น อืม
ครับ
กันตัวเดียวน่ะถ้ามันเกินหลายตัว
มันบ่หลายตัวเด้ปู่เจ็ดเจ็ดศูนย์มันหลายตัวเพราะมันมีเลขสามตัว
อืม
เนาะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเจ็ดกับบ่ได้กลับอยู่แล้ว
ต้องบอกไปกลับน้ำบัดนี้
เออ บ่ได้กลับเลยอ่ะ
อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเท่านั้น
อืม
มองได้กลับแม่นบ่ซั่น
อืม
มันเป็นซั่นเด้
เอกสองตัวเป็นสี่ตัว
อืม
ตัวกันคือตัวหกห้า
ตัวกันในตัวเลขล่างนี่ที่หกห้าที่ปู่
หกห้าห้าหกติ
เอาออกกลางหกห้านี่
โอ้คันออกออกล่างที่ปู่หกห้าห้าหก
อ๋อมันก็ได้กลับคือเก่าน่ะ
อืม
สิได้บ่กลับมันตับแตก
หกห้าห้าหกนี่ละ
หกห้าคืออายุผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
อืม
ช่างมัน
ได้ได้อยู่ดอกเป็นตะคืออยู่หกห้าห้าหกนี่ก็มักอยู่แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้หั่น
พระมาบอกมือเครื่องมาเรียกพี่เรียกน้องนี่
โอ้ปู่ฝันน่ะ
อืม
พี่น้องก็หาหกหกห้าล่ะ
อืมเลขพี่กับเลขพี่กับน้องที่เกียกันมาติปู่
อืมอืม
อ๋อ
เลยกอดข้อเขามานะ
โอ้
อืม
อันอันฟันน่ะบ่ปู่
ผู้ผู้ใหญ่เติบเลยกอดข้อเขา
อืม
กอดข้อยางไปน้ำกันเป็นเด็กพี่กับเด็กน้อง
อืมเลขพี่กับเลขน้องก็คือหนึ่งสองจังสี่ก็ได้
เออจังซี่ละหนึ่งสองหนึ่งศูนย์จังซี่
สี่ห้าจังสี่ก็ได้แต่ว่า แต่ว่าก็ปู่ตีปู่ตีเป็นหกห้า
อืม
อืมอืมมันไปเข้ากับ
ห้าหกเนาะปู่เนาะ อืม
อายุ ลองเบิ่ง
ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งเนาะปู่เนาะ
หาเทียมันเข้าบ่เข้าก็
อืม แต่จังได เอฟ ซี ทุกท่านก็ ลองเอาไปวิเคราะห์นะครับใส่เป็นแนวทางเบิ่ง
อืมแต่วิเคราะห์เบิ่ง
นะครับใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชม อันเลี้ยงหวยเลี้ยงเบอร์นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันออกมาแต่ในความคิดซื่อๆนะงวดก่อนก็สิว่าอยู่ที่สี่ศูนย์นี่มัน มันไปเอาสองเอาสองแทนศูนย์
อ๋อที่แรกคิดว่าสิสี่ศูนย์นี่ที่เอาสองมาแทนติปู่
พระมิยม
อืม
โยนอันผลโทรมาอีกนะว่าสี่สองสี่
โอ้ก่อนนี่ติ
ก็
คันสั้นมันเป๊ะเลยมันบ่ปู่
ลืมศูนย์ ลืมศูนย์
ฟังความผู้อื่นเนาะ
มันก็สิเข้าแล้วล่ะเพราะวนเวียนวนเวียนอยู่นี่
อืม บาทนี้นี่โป้งเลยล่ะเนาะปู่เนาะ
อืมก็คิดคิดว่ามันเถอะ
อืม
เริ่มวนจ้อเขาจ้อเขาเลยดิ
จ่อเขาแล้ว เขามันจากสามงวดได้เฮ็ดดอกพระใหญ่
อืม
อืมมาว่าแล้ว
โอ้ว่าแต่พระใหญ่ล่ะปู่คันฮอดสามงวดนี่ วัดวัดนายมนี่บ่มีหม้องจอดแล้วรถนี่
<laughs> เป็นจั่งซั้นดอก
<laughs>
แม่นอีหลีนั่นแหล้ว
แม่นเลยเด้ปู่ สาธุขอให้เลขปู่เข้าเด้อ
ก็คิดว่าย้อนละก็คิดว่าซื่อๆ
อ่าให้ปู่ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้เฮ็ดได้สร้างคือยังปู่สมมุ่ง
ความคิดอยากสร้างอยากเฮ็ดอยู่นี่
อ่าปรารถนาไว้นะเนาะปู่เนาะ
อืมเราก็อยู่ในความหวังนี่ละ
แม่น
เข้ามาก็ดีบ่เข้ามาก็
บ่ได้แล้ว
บ่เข้ามามันก็บ่ดีแหล้วเนาะปู่เนาะ
เขาก็บ่ได้เงินแล้วเนาะ
บ่ได้เห็นหน้ากันโดนสิเห็นหน้ากัน
อืม
นี่ก็ หลายงวดแล้ว
ปู่บ่บ่ได้จุดถามไอ้ไอ้ไข่ลูกเทพลูกหยังบ่ได้จุดบ่ปู่บ่ทันได้ถามเพิ่นบ่
บ่
ไอ้ใครก็บ่มาเว้าอีหยังสู่ฟังเลยบ่ปู่
อ้าวก็ไปจุดเบิ่งดู
บ่มากระซิบบ่ปู่ไอ้ไข่
ใครอยู่นี่เงียบ แต่หันได้ทั้งดีนำหมอหลาย
อืมโอ้ได้ของดีนำหมอหลายติ
อืม
ช่วงนี้ได้ลูกแก่หลาย
อืม
ของบ่เคยเห็นก็เห็น
บ่
โตแก่นะเอาลองไปจุดเบิ่งเด้อ มันสิคือกันบ่
อืมมันสิคือ
อือ
เอาไปจุด
จุดด้วยกันไหม
เบิ่งดูกล้าไหม กูจุดเลยจุดใส่ปู่
จุดใส่ก็ได้
จุดเดินพุ่นนะก็ได้พุ่น
อืม
ไปจุดเบิ่งดู
จุดอธิษฐานมันได้กลับมา
อยากบ่ตัวจุดกัน
เอา
เอา
ไป
มีไฟ
ไฟเด้อจุดเด้อ
บ่มีไฟครับ
เดี๋ยว
มีไฟบ่มีไฟแช็กบ่
<laughs> มีแต่คนบ่สูบยาปู่
ผู้ผู้เดียวสูบอยู่นี่
โอ้โทษ ปวดขาปู่เอ้ยปวดขา
นี่มันเฮ็ดขึ้นใหม่บ่
ขอครับ
โอ้แต่โดนแล้วนี่เฮ็ด
เฮ็ดแต่โดนแล้วค่ะปู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด
บ่
บ่ได้เฮ็ดหัวหวยของก็สิมาเฮ็ด
ผมก็เฮ็ดหวย
อืม
ค่ะ
ผมเนี่ยช่องน้องใหม่
ตะกี้ไปขวยกุดจีว่าซั่น
ข้อยกุจีตึกป่าปู่
เคยจุดบ่
<laughs>
อ่ะมาเดี๋ยวก็เสีย ใส่ตัวนี้ละ มาหาปู่ ผิดพลาดดอก
ส่วนมากว่ามาใหม่นี่ถืกโลดเด้ถืกนำเลาโลดเด้ปู่
ลองมึงเนาะปู่เนาะ อืม
ได้มาได้โชคได้ลาภนำเลาเด้
กับเมื่อนี้ก็สิมั่นใจเยอะคือ
เออเป็นถึงเลย
ไปหา
เก็บ
เมียอัน โยมนี่ละ
ครับ
ทำไปย่ำแล้วบ่พลาดจักเทื่อนะเมื่อวานได้ไปเขียนให้เรา
โอ้ไปเขียนให้แม่บ้านผมบ่
ไปเออ
เพิ่นว่าไงล่ะ เพิ่นบอกว่าคือบ่ปู่เพิ่นมักนำบ่
ครับ ก็มักอยู่ตัว
บ่
พอไปเขียนแล้วบ่ค่อยพลาดอะนะ
มักบ่ มักบ่มักก็ซื้อเด้อว่าซั่นเด้อปู่
อืม
คัน
ไป
คันปู่ไปหาแม่นโลดติ
บ้านเจ้า แม่นโลด ว่าคือจังว่าเขาหาเรากันนะ
อืม
อืม
คิดเออทุกวัดไปหาเรา ไปเขียนเราบ่พลาดจักเทื่อนะ
อืม ครับ
อืม
ตั้งแต่ <coughs> พุ่นละมา
ครับ
สามงวดบ่พลาดจักงวดนั่นน่ะ
อืม เอาได้แม่ปู่สาธุสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ
ดวงที่ถือกับ อีนางนี่อยู่ดอก
อืมพอไปยามใดมันถูกโลดเนาะปู่เนาะ
อืม ไปเขียนเนี่ยยังได้เข้าทุกเที่ยว
อืม
วันไปก็
ปวดแขน ปวดเงาแขนหมด
ก็มีเท่านี้ตัวเนาะ
ครับ
มีเท่านี้แหล้วก็รอแต่
ก็บอกว่าเก่ง
อืม ปู่ก็เว้าจั่งซี้ล่ะปู่ก็ให้เพื่อเป็นแนวทาง
เออ เป็นแนวทางพอเออให้มันถือกับมักก็ซื้อเอาบ่มักก็บ่ซื้อ
ปู่ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมไว้เอาไว้
หาเทื่อ ได้สร้างได้แปลงนำกันก็สิถูก
บางที่มันก็สิเข้าบางที่มันก็บ่เข้า
บ่ได้สร้างได้แปลงก็สิ
เฮ็ดเพื่อ ชมโชคลาภวาสนาเนาะปู่เนาะ
เรียกว่าเออวาสนาไผมัน
จดแล้วบ่กล้าไหมจดแล้ว
มีบุญเคยสร้าง เคยเฮ็ดนำกัน ว่าไปบ่ว่าไปนำบ่นี่
อ่ะครับเอาไว้บูชาเลย
เอา เอาไปบูชาเนาะ อ่าแบบไปเที่ยวซื้อดอกเงินทอง
ครับเดี๋ยวมันก็มาคือว่านะ
อืม
ไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็
นี่แหละครับท่านผู้ชมตามที่แอดได้คุยกับอ่าหลวงปู่เพิ่นก็ว่างวดนี้ เพิ่นก็มั่นใจอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่า เพิ่นบอกว่า สหลายสำนักก็บ่ถูกแล้วบาดนี้มันก็สิมาเข้าของปู่ติว่าซั่นเพิ่นว่า ไอ้ที่จริงเลขปู่เพิ่นนี่ หลักสิถูกครับ ถึงแม้ว่าบ่ถูกทุกตัวแต่หลักของปู่สิถูกเกือบทุกครั้งแหละครับ เท่าที่ผ่านๆมาเท่าที่แอดสังเกตเบิ่งก็ ถูกของเราอยู่ครับ จังใดกับพี่น้องก็เอาไปพิพินิจพิจารณาเบิ่งครับเลขปู่ก็คือ เจ็ดเจ็ดศูนย์ บนครับ แล้วก็มี หกหาล่างครับถ้าเลขบ่หลายตัวครับก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งครับเพื่อ เป็นแนวทางในการลงทุนเนาะพี่น้องครับ บางที่ อาจสิถูกของปู่ก็ได้ เฮาก็บ่อาจรู้ได้เนาะครับเฮาก็ บางทีเลขปู่มันก็มีขึ้นมีลงนะครับจังหกหาจังซี่อาจสิเป็น หกสี่จังซั่นก็ได้มันเคยเป็นครับเลขปู่ก็ได้ หาลางเที่ยก็ออกมาตรงๆ คือแต่ก่อนก็เคยเคยได้นำเล่าอยู่ครับเคยถูกนำเล่าอยู่ครับก็ จังใดก็ฝากไว้ เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิพอแค่นี้เนาะครับท่านผู้ชมก็ ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ และก็ขอให้โชคดีในการลงทุน พี่น้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการให้มีแต่คำว่ารวยรวยเฮงเฮงนะครับเด้อพี่น้องครับ ถ้าคลิปถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ